รถไถคูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ เล่มพร้อมสวยๆรถสวยเดิม ยางใหม่สี่เส้นแถมฟรีปอนสองชิ้นครับ ใบมีดเดียวหน้าแล้วก็ผานพวนตราช้าง พร้อมแถมฟรีคลาด ของแถมหกรายการครับไม่ว่าจะเป็นชุดบล็อกประแจประแจแผนข้างกระติกน้ำเสื้อหมวกครับ มีสองราคาตามสภาพอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับพร้อมใช้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท มีสองราคาครับกับเจ้า L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เล่มพร้อมยางใหม่สี่เส้น มาทดลองขับได้ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดอำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามนี่ยางใหม่สี่เส้นครับ รถสวยๆเดิมๆ L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ สองชิ้นแถมฟรีคราด สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับหรือว่ามาทดลองขับได้ที่ทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ร้านเราเปิดบริการทุกวันครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากไว้ท่านกำลังมองหารถไปใช้งานครับคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ พร้อมใช้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เสนอไว้สองราคาครับเล่มพร้อม มาทดลองขับไปที่ทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ